ที่จะไปร้องวรพก็คือวันที่6เนี่ยค่ะปีนี้6 กุมภาผลก็เนี่ยค่ะ negative
เรียกว่าหอบเอกสารมาเลยนะคะเนี่ยค่ะแม้ว่าจะมีเอกสารยืนยันผลตรวจเลือดว่า negative ย้อนหลังถึง 6 เดือน นั่นก็คือการปลอดจากเชื้อ HIV นะคะแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธอยู่ดี เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยระบุว่าคนข้ามเพศเป็นกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยงติดเชื้อ นี่เป็นประสบการณ์ตรงของปุญชรัตตาเลิศค่ะหรือว่าแคนดี้นะคะเป็นสาวงามจากเวที Miss Queen Rainbow Sky ปี 2018 ซึ่งเธออยากจะสะท้อนว่าผู้มีความหลากหลายทางเพศในบ้านเราค่ะยังคงเผชิญการเลือกปฏิบัติ จึงตัดสินใจไปยื่นหนังสือต่อคณะอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ที่กรมการควบคุมโรคร่วมกับเน็ตไอดอลและตัวแทนจากกลุ่ม LGBT นะคะ ก็รวบรวมเอกสารต่างๆเยอะเลยค่ะอย่างที่เห็นอยู่นี้เป็นบันทึกถ้อยคำสนทนากับเจ้าหน้าที่คัดกรองรวมถึงมีแบบฟอร์มนะคะคัดกรองผู้รับบริจาคโลหิตของสภากาชาดไทยด้วยแล้วก็มีผลตรวจเลือดจากห้องปฏิบัติการนะคะข้อเรียกร้องของเธอแล้วก็กลุ่ม LGBT ค่ะคือขอให้สภากาชาดไทยทบทวนเกณฑ์การคัดกรองเพื่อให้ทุกคนค่ะทุกเพศสามารถเข้าถึงการบริจาคเลือดได้
แบบพอเขาเห็น คำนำหน้านามเราปุ๊บแล้วก็เขาเห็นเพศสภาพปัจจุบันเราปุ๊บคือแบบสายตาที่มองอะค่ะก็คือแบบเหมือนแบบ ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่าจะรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยว่าคุณไม่ควรจะมาบริจาคอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบมองว่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบตีตาหรือว่าแบบเป็นการเลือกปฏิบัติที่ค่อนข้างชัดเจนมาก ทำให้เราแบบ เหมือนแบบสูญเสียโอกาสด้วยแล้วก็แบบทำให้เราแบบ เหมือนสังคมประณามด้วยว่าแบบเธอน่ะเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศคุณไม่ควรมาบริจาคเลือดหรือว่าคุณไม่ควรมาทำบุญในรูปแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วการบริจาคเลือดมันควรที่จะเป็นสิทธิ์ของคนทุกคนมากกว่า
พอเห็นรูปลักษณ์มาจากไหนปุ๊บ ไม่ใช่แล้วถึงแม้เธอจะกาว่าเธอไม่มีเพศสัมพันธ์กับชายรักชายฉันไม่เชื่อเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันด้วยภาพลักษณ์มันใช่อยู่แล้วเขาก็จะไม่รับบริจาคเราอยากบริจาคแต่ให้เราติ๊กว่า ไม่มีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันเนี่ยแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ยอมรับเราอย่างแท้จริงอะสิ
ใช่เพราะมันยังไงมันก็ต้องมีเพศสัมพันธ์กับเพศเดียวกันอยู่แล้ว
เขาก็เหมือนว่าฉันอยากยอมรับเธอนะแต่เธอตรงเนี้ยอย่ากาก็ได้แสดงว่าสังคมมันก็มองอีกสังคมอีกด้านหนึ่งว่าเขาไม่ยอมรับในความเป็นมีอยู่จริงของเราถ้าเขายอมรับในความเป็นมีอยู่จริงของเราเขาต้องให้เราติ๊กว่าเรามีเพศสัมพันธ์แต่กับคนละเพศเดียวกันแล้วเข้าสู่กระบวนการคัดกรองอย่างเท่าเทียม
<chuckles> ค่ะ
มันก็จะมีแค่ข้อนี้
ถ้าดูจากเอกสารคุณสมบัติผู้บริจาคเลือดค่ะมีเพียงการระบุว่าท่านและคู่ครองต้องไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศสัมพันธ์แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะมาดูกันว่าเพศหลากหลายต้องเจอกับอะไรบ้างกลายเป็นว่าเรื่องเพศเนี่ยแหละค่ะถูกใช้เป็นข้ออ้างมากกว่าพฤติกรรมส่วนบุคคลโดยเฉพาะกลุ่มชายรักชายค่ะที่เขาจะต้องตอบคำถามเฉพาะถึงเรื่องพฤติกรรมทางเพศขณะที่เพศอื่นๆไม่ต้องตอบนะคะแม้กระทั่งชายข้ามเพศเนี่ยก็ถูกปฏิเสธรับบริจาคเลือดค่ะเพราะเกรงว่าฮอร์โมนเพศชายจะไปมีผลต่อการนำเลือดไปใช้ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการบริจาคเลือดของกลุ่ม LGBT เถียงกันมานานแล้วค่ะแต่ว่าน้อยครั้งมากนะที่จะมีการเรียกร้องสิทธิทางกฎหมายจริงจังอย่างเช่นครั้งนี้นะคะที่ตัวแทนกลุ่มเพศหลากหลายเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวค่ะก่อนหน้านี้ก็ไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศหรือวลพ.เมื่อเดือนมีนาคมมาแล้วด้วยนะคะ
การที่จะมีคนที่แบบไปยื่นหนังสือหรือว่าไปแบบเอากฎหมายหรือว่าในเรื่องของพระราชบัญญัติต่างๆเนี้ยค่ะที่คุ้มครองคนที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างเงี้ยค่ะมันไม่มี แคนดี้น่าจะเป็นเคสแรกๆค่ะที่ออกมาร้องเรียน <laughs> เพราะว่าคือเรามองว่าคือการที่คุณจะมาเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศอันนี้มันไม่เหมาะสมเพราะว่าปัจจุบันเราก็จะมีในเรื่องของพระราชบัญญัติความเท่าเทียมระหว่างเพศถูกต้องไหมคะที่มาคุ้มครองสิทธินะคะไม่ว่าคุณจะเป็นการจำกัดสิทธิการกีดกันแบ่งแยกหรือว่าเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งเพศนี้คุณไม่สามารถกระทำได้
เราก็จะเชิญ ทางสภากาชาดไทยนะคะมาชี้แจง เพราะเราก็ทำแบบนี้กับทุกหน่วยงานที่เวลาถูกร้องเรียนนะคะ ก็คือเชิญให้มาให้ข้อมูลมาชี้แจงว่า มีการทำอย่างนี้จริงไหมทำด้วยเหตุผลอะไรแบบไหน แล้วก็ ถ้าจะมีการปรับแก้ทบทวนแก้ไขเป็นไปได้หรือเปล่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ หลังจากที่ฟังคำชี้แจงเราก็จะมา หาข้อสรุปอะค่ะว่าเราคิดว่ากรณีนี้เป็นการที่เข้าข่ายเป็นการเลือกปฏิบัติหรือละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า
หลังยื่นหนังสือต่อคณะอนุกรรมการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิด้านเอดส์ค่ะซึ่งก็กำลังเตรียมขับเคลื่อนอีกกฎหมายหนึ่งก็คือการขจัดการเลือกปฏิบัติลำดับต่อไปนะคะตามกระบวนการเลยก็คือจะเชิญตัวแทนจากสภากาชาดไทยค่ะ
ค่ะ
มาชี้แจงแล้วก็ให้ข้อมูลซึ่งจะเข้าชี้แจงในวันที่ 16 กันยายนค่ะ สิ่งที่กลุ่มเพศหลากหลายเรียกร้องเนี่ยจริงๆหลายคนอาจจะมีธงอยู่ในใจหรือเปล่าว่าเอ๊ะทำไมถึงเรียกร้องมากเกินไปหรือเปล่า
อืม อ่า
ทำไมถึงมองว่าเรื่องนี้เป็นการเหยียด
ค่ะ
สิ่งที่หลายๆคนต้องการค่ะคือขอให้มีการเข้าสู่กระบวนการคัดกรองการรับบริจาคเลือดเหมือนกับคนทั่วไปนี่แหละแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่หลายๆคนเจอไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงข้ามเพศผู้ชายข้ามเพศหรือว่ากลุ่มชายรักชายคือโดนปฏิเสธตั้งแต่หน้าประตูแล้ว
อืม อืม อ
ทั้งที่หลายคนืก็คือไม่ได้มีพฤติกรรมความเสี่ยงทางเพศเลยแล้วก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือว่าพฤติกรรมส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่ไม่ว่าจะเพศไหนชายหญิง
ม ค่ะ อืม
LGBT ก็มีความเสี่ยงเท่ากันดังนั้นจึงไม่ควรตัดสินกันที่เพศสภาพส่วนตัวของบุคคลมากกว่า
อืม ค่ะถ้าหลังจากนี้เปิดกว้างมากกว่านี้ก็น่าจะเป็นโอกาสให้ คนได้ช่วยคนกันมากขึ้นนะคือใครก็จะได้บริจาคเลือดกันได้ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน
ใช่ค่ะ เพราะจริงๆ อย่างตอนนี้แม้แต่ช่วงโควิด -19 เองก็มีการรณรงค์ว่าขอให้รับบริจาคเลือดกันหน่อย
เออ ค่ะ
แม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเองคุณกฤษฐาคุณผู้ชมคะคือต้องมีการแก้กฎหมายเลย
อืม
คืออย่างที่สหรัฐเนี่ยเขาก็มีข้อระบุเหมือนกันว่ากลุ่ม LGBT ชายรักชายถ้าจะรับบริจาคเลือดเนี่ยต้องเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
1 ปีขึ้นไป
อ่า
แต่คือพอช่วงโควิด -19 ที่เลือดขาดมากๆเนี่ยค่ะเขาก็อนุโลมผ่อนปรนว่าเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์
อืม
3 เดือนก็พอถึงจะสามารถบริจาคเลือดได้
อืม ค่ะเพราะว่าเลือดมีความต้องการนะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ